บุรุษพยาบาลทำงานในโรงพยาบาลบ้าวันแรกผอ.พาเขาเดินดูรอบๆก่อนถามว่ามีอะไรจะถามไหมเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไข้คนไหนหายแล้วปล่อยตัวกลับบ้านได้ผอ.บอกง่ายมากๆก่อนให้พยาบาลคนอื่นพาตัวคนไข้มาสามคนเพื่อทดสอบให้ดูสามคูณสามได้เท่าไหร่คนแรกตอบเท่ากับห่านแควกแควกไม่ผ่านอยู่ต่ออีกหนึ่งปีคนที่สอง สามคูณสามได้เท่าไหร่อ๋อเดือนกุมภาพันธ์ไม่ผ่านอยู่ต่ออีกหนึ่งปีคนไข้คนที่สาม สามคูณสามได้เท่าไหร่ง่ายๆเก้าไงผอ.ถึงกับอึ้งและให้พยาบาลรีบทำเอกสารปล่อยตัวเขาทันทีระหว่างที่คนไข้กำลังเดินไปทางออกบุรุษพยาบาลหน้าใหม่ถามว่าคุณรู้ได้ไงว่าตอบเก้าคนไข้ตอบง่ายมากแค่เอาห่านไปหารกับสามและลบด้วยเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นก็ออกมาอร่อยแล้วว่าแต่ยานผมจอดอยู่ตรงไหนกับรวมห้าบุคคลทำอะไรไม่ฉลาด part ที่เจ็ดสิบสี่อันดับที่ห้าเราต่างรู้ว่าหมาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ถ้าพูดถึงของโปรด top ห้าของน้องหมาก็คงมีสเต็กไก่ไส้กรอกกล้วยและเนยถั่วใช่หมาชอบเนยถั่วมากเป็นอันดับหนึ่งเผื่อใครไม่รู้ย้อนกลับไปเจ็ดตุลาคมปี สองพันสิบแปด กับหนุ่มไม่ขอเปิดเผยชื่อวัย ยี่สิบสอง ปีจากอีสต์โลเทียนประเทศสกอตแลนด์ตำรวจได้รับสายขอความช่วยเหลือราวๆบ่ายสองสามสิบจากชายที่อาศัยอยู่ในย่านแฮดดิงตันพอไปถึงขานเรียกแต่เขาไม่ตอบเลยต้องพังประตูเข้าไปพบชายดังกล่าวนอนจมกองเลือดมีแผลฉีกขาดที่เป้ารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเอเดนเบิร์กปรากฏว่าเขาได้ถูกหมาตัวเองกัดน้องน้อยขาดไม่ได้หายไปแค่ยวงแต่หายไปทั้งพวงและโชคร้ายมากน้องหมาได้กินน้องน้อยของเขาเข้าไปเรียบร้อยแล้วถึงกับนอนโคม่าอยู่เกือบหนึ่งอาทิตย์แพทย์ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรักษาแผลและส่งตัวต่อไปอีกโรงพยาบาลเพื่อต่อท่อปัสสาวะให้กลับมาฉี่ได้กลายเป็นขันทีน้องหมาผู้ก่อเหตุคือ English Bulldog ชื่อบิกกี้อายุสองปีตัวเล็กตอนตำรวจไปเจอน้องแกยืนงงตกใจเพราะเสียงดังปากเปื้อนเลือดไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไรเลยสอบถามเพื่อนบ้านและคนละแวกนั้นมีแต่คนบอกว่าน้องแกเป็นมิตรมากไม่เคยกัดใครไม่เคยทะเลาะกับหมาตัวอื่นด้วยเจอทีไรชอบนอนให้เกาพุงไม่เชื่อว่าน้องแกจะทำแบบนั้นชายดังกล่าวพ้นขีดอันตรายและฟื้นจากโคม่าตำรวจสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเล่าว่าอยู่บ้านคนเดียวกับน้องหมาแล้วเผอิญทำเนยถั่วหกใส่เป้ากางเกงเลยถูกน้องหมางับกระชากออกไปทั้งเนยและนวยในคำเดียวรีบโทรขอความช่วยเหลือก่อนนอนหมดสติตอนที่ตำรวจมาถึงซึ่งตามหลักฐานมันแปลกๆเพราะกางเกงเขาไม่เลอะเนยถั่วและไม่ขาดไม่น่าจะทำหกเองแต่จงใจควักออกมาทาเลยมากกว่าอีกอย่างเนยถั่วมันเหนียวข้นมากนะครับไม่ได้หกง่ายๆอยู่ดีๆคนเราจะไปทาเนยถั่วที่น้องน้อยตัวเองทำไมเขาพยายามหลอกล่อน้องหมาให้ทำอะไรหรือเปล่าตำรวจก็ไม่ได้โง่รู้แหละแต่ไม่ได้แจ้งข้อหาอะไร หลังจากนั้นไม่เกินสองอาทิตย์ น้องก็ถูกส่งกลับดาวเพราะเจ้าของเซ็นยินยอมให้การุณยฆาตทั้งที่น้องไม่ได้ทำอะไรผิด น่าสงสาร English Bulldog มีกรามอันทรงพลัง เป็นพันธุ์ที่คนเขาใช้ในการล่ากระทิงในอดีต ผมไม่ได้บอกให้ไปทำกับหมาพันธุ์อื่นนะ อย่าหาทำเลยต่างหาก อันดับที่สี่หลายคนที่บอกว่าตัวเองไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่ผมมั่นใจเลยว่าคุณยังพอเข้าใจคำว่า close คำว่า open หรือ what แปลว่าอะไร เราพออ่านออก ฟังพอเข้าใจ แค่ไม่รู้จะตอบอะไรซะมากกว่า คงไม่มีใครอาการหนักเท่าเหตุการณ์นี้แน่นอน ย้อนกลับไปวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอังกฤษ มีชายสองคนอายุ ยี่สิบเจ็ด กับ สามสิบเอ็ด วางแผนการไปปล้นธนาคารซัฟโฟกในอิปสวิช ใช้ท่อเหล็กเป็นอาวุธ บุกเข้าไปหวังกวาดเงินเพื่อพลิกชีวิต แต่ในธนาคารมีคนอยู่เพียงแค่ สองสาม คน ดูไม่มีพิษมีภัย ท่าทางเขินอาย สองในสามถือขวดโหลเล็กๆในมือรีบวิ่งไปค้นตามห้อง เจอแค่ทีวีและทิชชู่ ไม่รู้ตู้เซฟและเก๊ะเงินอยู่ไหน บนโต๊ะประชาสัมพันธ์ก็มีหนังสือและนิตยสาร สิบแปด บวก ก็เลยหยิบติดไม้ติดมือไปด้วย สองสาม เล่ม ดีกว่ากลับไปมือเปล่า ไม่มีใครถูกทำร้าย เขาแค่ช็อก ขาออกพนักงานต้อนรับหญิงกดสัญญาณเตือนภัย ตำรวจที่ลาดตระเวนอยู่ใกล้เคียงก็รีบมาที่เกิดเหตุ พบชายต้องสงสัยสองคนกำลังหนีอยู่เส้นทราเวนสตรีท สองขายังไงก็ไม่พ้นสี่ล้อ ถูกจับได้โดยละม่อม ปรากฏว่าเขาทั้งสองไม่ใช่คนอังกฤษ มาจากประเทศในยุโรปตะวันออก ใช้วีซ่า อี ยู เข้ามาทำงาน แต่ทุกอย่างไม่เป็นตามแผนเลยไปปล้นธนาคาร แล้วพวกเขาดันไม่เก่งภาษาอังกฤษ อ่านออกเพียงบางคำ แล้วบังเอิญรู้จักคำว่า bank B A N K ที่แปลว่าธนาคาร เลยเข้าไปปล้น แต่อ่านสองคำหน้าไม่ออก ชื่อเต็มคือ Suffolk Sperm Bank ครับ พวกเขาเพิ่งปล้นธนาคารอสุจิ ถูกตั้งข้อหาพยายามปล้น ฝากขังก่อนส่งตัวขึ้นศาลเช้าวันถัดไป และผลักดันกลับประเทศ ตำรวจไม่ได้เปิดเผยชื่อของเขาทั้งสอง แต่คนท้องถิ่นตั้งชื่อให้เขาแล้วว่า แจ็คนามสกุลมีออฟ ประมาณว่าชักให้หน่อย ดีนะ ไม่ได้หยิบขวดโหลติดไม้ติดมือกลับมาด้วย ไม่งั้นคงโดนข้อหาลักพาตัวคนอีกนับล้านคน คงไม่มีหน้ากลับมาทำงานในประเทศอังกฤษอีก ถ้าใครถามว่า อ้าว ทำไมถูกส่งตัวกลับมา จะตอบเขาว่ายังไงเนี่ยอันดับที่สาม เคยสังเกตไหม ตำรวจอเมริกาทุกคนจะมีคู่หู จับคู่กันสองคน แต่เราจะเห็นแค่ชายหญิงกับชายชาย พวกเขาก็เรียกร้องให้เท่าเทียม ให้ตำรวจหญิงจับคู่กับตำรวจหญิงได้เหมือนกัน จึงออกมาเป็นภาพแบบนี้ เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เท็กซัส ตำรวจแฮร์ริสเคาน์ตี้ได้รับแจ้งเหตุมีคนงัดเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของคนอื่นตอนราวๆตีสองที่ Wood Forest Apartment ตำรวจไปถึงสอบถามลูกบ้านคนอื่นกับพนักงานซ่อมบำรุงว่าห้องไหน ทราบเป็นห้องที่อยู่บนชั้นสองตรวจสอบมีร่องรอยถูกงัดกระจกแตกมูลี่ถูกยกขึ้นเจ้าหน้าที่สาวสองคนก็เคาะประตูตะโกนแสดงตัวว่าเป็นตำรวจเรียกใครๆก็ได้ที่อยู่ในห้องนั้นมาเปิดประตูจากนั้นไปยืนก้มดูตรงหน้าต่างว่ามีใครออกมาไหมปรากฏว่ามีผู้หญิงเดินออกมาดูเจ้าหน้าที่สายเปิดฉากกระหน่ำใส่หน้าต่างหมดแม็กอีกคนตกใจกระหน่ำตามคนในห้องก็วิ่งหนีหางจุกตูดเจ้าหน้าที่คนแรกโหลดแม็กใหม่และกระหน่ำต่อจนหมดแม็กที่สองยิงเข้าไปในบ้านรวมๆสี่สิบนัดก่อนพากันกลับไปตั้งหลักชั้นหนึ่งตะโกนบอกให้หญิงคนนั้นออกมามอบตัวช้าๆสาวคนนั้นก็ออกมาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ที่นี่อย่ายิงก่อนที่พวกเธอจะจับใส่กุญแจมือหญิงผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นอายุยี่สิบแปดปีถูกยิงแต่โชคดีมากๆที่สองตำรวจไม่มีความแม่นเลยไม่โดนจุดสำคัญนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยเธอเช่าและแชร์อพาร์ตเมนต์นี้อยู่กับเพื่อนไม่ใช่ผู้บุกรุกแต่อย่างใดเธอกับเพื่อนทุบหน้าต่างเข้าห้องเพราะดันทำกุญแจหายกระหน่ำเข้าไปอย่าง Call of Duty กำลังเสริมก็แห่กันมาสองสาวเจ้าหน้าที่อ้างว่าเธอเดินมาที่ประตูพร้อมกับปืนในมือก็แน่สินี่มันตอนตีสองนะแถมอเมริกาก็ปืนเสรีเธอไม่ได้มีท่าทีอันตรายหรือชี้ปืนมาที่เจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำตำรวจควรบอกมันว่าให้วางปืนลงยกมือขึ้นอย่าทำอะไรผุนผันไม่ใช่กระหน่ำเลยกำลังเสริมเข้าไปตรวจค้นภายในอพาร์ตเมนต์พบปืนตามที่บอกจริงตกอยู่หน้าประตูทางเข้ากระสุนครบใส่ safety อยู่ไม่มีใครถูกแจ้งข้อหาแต่ใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสองสาวนี้ไม่ควรมาเป็นตำรวจถูกสั่งพักงานทั้งคู่และตั้งคณะกรรมการสอบสวนว่าปฏิบัติถูกต้องตามขั้นตอนหรือไม่ตำรวจอเมริกาจะพกแมกกาซีนสำรองมาตรฐานสี่แม็กแต่สองสาวนี่ล่อไปสามแม็กสี่สิบนัดทำเกินกว่าเหตุทั้งที่ไม่ใช่เหตุกราดยิงหรือเขายิงต่อสู้คืนด้วยซ้ำคลิปนี้ทำให้กรมตำรวจถึงกับต้องพิจารณาว่าไม่ควรให้ตำรวจหญิงกับหญิงจับคู่ด้วยกันเองรอลุ้นอยู่ว่าจะถูกฟ้องหรือเปล่ารวยมานักต่อนักแล้วเพราะตำรวจทำเกินกว่าเหตุอันดับที่สองคุยกันแบบสาระเปิดอกกันเลยนะไม่ทะลึ่งช่องคลอดผู้หญิงจะมีความลึกโดยเฉลี่ย สามถึงสี่ นิ้วสามารถขยายได้มากสุด เจ็ด นิ้วเมื่อเกิดอารมณ์ทางเพศเกินกว่านั้นก็ทะลุปากมดลูกส่วนประตูหลังของเราจะลึกเฉลี่ย สี่ถึงห้า นิ้วก่อนจะถึงจุดโค้งของลำไส้ซึ่งถามจริงเราจะอยากยาว แปดถึงสิบสอง นิ้วไปเพื่ออะไรเพราะที่เหลือมัน overkill อย่าให้หนังผู้ใหญ่หรือเฮนไตทำให้เราเข้าใจผิดของใหญ่ไม่ได้ดีเสมอไปมีคนพิสูจน์ให้แล้วไม่ต้องไปลองเองเมื่อมกราคมปี สองพันสิบแปด กับเฟรดดี้ อาลานิสจากอิลลินอยส์รัฐชิคาโกเซลฟี่ตัวเองลงทวิตเตอร์นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลแคปชั่นว่าโทษทีมุมไม่สวยเผอิญผมไปบัวของเล่นขนาดเท่าพี่หักเลยลงเอยที่ห้องฉุกเฉินไม่มีทางลืมเลยทำเอาคนงงและให้ความสนใจทันที ใช่ครับ เขาจะใช้ปากของเขาพยายามเล่นกับของเล่นผู้ใหญ่ความยาวสิบนิ้ว ยัดเข้าไปในปากจนเกือบมิด กว่าจะรู้ตัวอีกทีว่ามีบางอย่างผิดปกติก็วันถัดไป ปรากฏว่าเขาทำหลอดลมตัวเองยุบ ไอไม่หยุดจนเป็นเลือด หายใจลำบากจนแม่ต้องพามาแผนกฉุกเฉิน ซึ่งแม่ก็รู้ว่าเขาเป็นจี ยังโสดและซุกซน แต่งงว่าไปทำอีท่าไหนจนต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่มีระบุว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ แต่คุณน่าจะพอเดาได้ ย้อนกลับไปดู อเวนเจอร์ เขาก็บอกกับหมอตรงๆไปเลยว่า แค่อยากทดสอบใช้ปากกับขนาดของพี่ฮักดูเฉยๆ แพทย์กับพยาบาลก็ถึงกับเวอร์ ถือเป็นกรณีที่หายากมาก มีโอกาสเกิดแค่หนึ่งในหนึ่งร้อยล้าน หมายถึงโอกาสที่หลอดลมจะยุบจากการบวบนะ ไม่ใช่โอกาสที่ใครสักคนจะได้บวบของพี่ฮัก ผู้ติดตามก็แห่กันมาเชิดชูเขา ผู้เป็นตำนานและไอดอลอีกด้วย เฟรดดี้บอกอีกว่าแค่นี้ไม่เข็ดหรอก ขอนอนโรงพยาบาลสามวันแล้วค่อยกลับไปลองใหม่ อย่างภาคภูมิใจ แนะนำให้คนอื่นลองทำตามด้วย ดูเหมือนเป็นการโปรโมตตัวเองมากกว่า และมันก็ได้ผล เพราะหลังจากเรื่องของเขาแพร่ออกไป นางก็ได้แฟนที่ทำงานอยู่ในด้านสุขภาพทันที อันดับที่หนึ่ง สมมุติว่าคุณดันไปขับรถอยู่บนฝั่งสวนเลน ทางที่ดีที่สุดคือรีบกลับรถขับตามให้ถูกทางไปก่อน แล้วค่อยไปหาจุดกลับรถ ไม่ใช่ดันทุรังขับสวนเลนต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอจุดกลับรถต่อไป แต่บางคนมันมีสมองไว้คั่นหูเฉยๆ เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดนนทบุรีภาพกล้องวงจรปิดจากเทศบาลปากเกร็ด บันทึกภาพเส้นแจ้งวัฒนะขาออกก่อนถึงสะพานข้ามคลองประปา เวลาตีห้า มีรถเก๋งดำขับย้อนสอนมาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้มาได้ไง ทุกคนก็งง พากันเบรกและหลบหมด กลายเป็นคนที่มาถูกทางต้องหลีกให้ เหมือนจะรู้ตัวว่าตัวเองอยู่ผิดฝั่ง ขับย้อนสอนไปจอดคากลางเลนกลาง แทนที่จะชิดในหรือรีบกลับรถ ดันทุรังขับต่อไปเรื่อยๆ จนพ้นกล้องวงจรปิดย้อนสอนขึ้นสะพาน คนที่เขามาถูกทางก็เบรกไม่ทัน ทำให้ไปเฉี่ยวกระบะตู้ทึบหนึ่งคันเสียหาย และประสานงานกับโตโยต้าสีขาวอีกหนึ่งคัน คนมาผิดบาดเจ็บไหปลาร้าหัก แต่คนมาถูกกลับเสียชีวิต เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ไม่สำเร็จในรถมีน้องหมามาด้วย โชคดีไม่เป็นอะไรมากแค่สั่นกลัว ญาติของผู้เสียชีวิตมารับไปดูแลต่อเรียบร้อย คนขับเก๋งดำต้นเหตุ เพิ่งกลับมาจากงานวันเกิดแม่ ตอนเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ บอกว่ามีอาการมึนเมา พูดไม่รู้เรื่อง ตำรวจกู้กล้องหน้ารถเก๋งดำสำเร็จ ทำให้เป็นหลักฐานซ้ำเติมความผิดของตัวเองยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้เขามาถูกทาง แต่จงใจกลับรถขับสวนเลน เหตุผลเพราะขับเลยไปแล้วขี้เกียจไปยูเทิร์น แสงแยงตาขนาดนี้ก็ยังทะลึ่งขับต่อ โดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พ่อของเก๋งดำไปงานศพของคู่กรณีมาขอขมาครอบครัวผู้เสียชีวิตแทนลูกมอบเงินช่วยเหลือไป สามหมื่น บาทแม่ของผู้เสียชีวิตทำใจไม่ได้ไม่ขอพูดคุยและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายคนอื่นต้องมาซวยเพราะคนมักง่ายจะอ้างว่าไม่ชินเส้นทางไม่ได้เพราะมันคนละประเด็นเลยแก้ตัวไม่ขึ้นจริงๆนี่แลกใบขับขี่จากแต้ม All Member เหรอครับว่ากันว่าผู้ใหญ่นั้นมีความลับกันทุกคนเจฟได้ยินแบบนั้นกลับบ้านไปเจอแม่ยืนทำอาหารอยู่ในครัวเลยลองเข้าไปพูดว่าแม่ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้วนะ แม่ได้ยินแบบนั้นก็นิ่งรีบหยิบแบงค์ห้าร้อยให้ก่อนพูดว่าเก็บไว้เป็นความลับระหว่างเราสองคนเจฟก็ทึ่งไม่คิดว่ามันจะได้ผลก่อนเดินขึ้นไปชั้นสองเจอพ่อนั่งทำงานอยู่พ่อผมรู้หมดทุกอย่างแล้วนะพอได้ยินแบบนั้นก็นิ่งและรีบควักแบงค์พันยื่นให้เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกโอเคนะเจฟดีใจมากๆก่อนที่แม่จะตะโกนเรียกบอกครูสอนพิเศษมาแล้วเจฟเดินลงมาครูผมรู้หมดทุกอย่างแล้วนะแต่ครูกลับนิ่งไม่มีท่าทีจะหยิบเงินออกมาให้เขาก่อนก้มลงมาพูดว่าก็ฉันมาก่อนแม่เธอมาทีหลังยังไงพ่อเธอก็ตัดฉันไม่ขาดหรอกอย่าอย่าเห็นคลิปนี้คนเดียวแชร์ความปวดตับเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดูกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปกด sub และติ๊กกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์สนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกแค่เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทได้ดูทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอพบกันได้อีกใน part หน้าไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ